พระแม่แก่วัดก้างปลา ประวัติพระแม่แก่วัดก้างปลา ตามคำบอกเล่าของคนแก่โบราณที่เล่าสืบกันมาจนถึงณปัจจุบัน เดิมทีท่านเป็นคนจีนแผ่นดินใหญ่ เชื้อสายพระวงศ์ไม่มีคู่ครอง เป็นผู้ที่มีใจบุญสุนทาน มีศรัทธาต่อพระพุทธศาสนาเป็นอย่างมาก ชอบทำบุญบำรุงพระศาสนา ต่อมาท่านทราบว่าที่เมืองนคร มีการบูรณะซ่อมแซมพระบรมธาตุ ท่านได้บอกบุญแก่ผู้มีจิตศรัทธา รวบรวมทรัพย์สินที่มีค่า พร้อมเสบียง ชวนคณะศรัทธาพร้อมบริวาร ลงเรือสำเภาเดินทางมาทางทะเล สิ้นระยะเวลาแรมเดือน เข้าทางแม่น้ำลำคลอง คลองใหญ่ มาถึงคุ้งน้ำวน คลองเผาลายณปัจจุบัน เรือสำเภาได้อับปางลง ทรัพย์สินล่มสลายลงในแม่น้ำ ผู้คนที่มากับเรือกระจัดกระจายไปคนละทิศคนละทาง ส่วนองค์ของท่านเองมาติดอยู่ที่เกาะวัดก้างปลา และสิ้นพระชนม์ที่เกาะก้างปลาแห่งนี้ ต่อมามีพระภิกษุเชื้อสายจีน ได้สืบทราบว่าคณะที่เดินทางมา เพื่อบูรณะพระบรมธาตุนครศรีธรรมราช ได้เสียชีวิตลง ในระหว่างทางเพราะเรือสำเภาอับปางลง จึงได้สร้างพระพุทธรูปไว้ เพื่อเป็นอนุสรณ์แห่งศรัทธาในพระพุทธศาสนา และระลึกถึงคุณความดีของท่าน มีลักษณะพระหัตถ์ขวาถือทรัพย์ พระหัตถ์ซ้ายให้ทรัพย์ สวมเสิร์ชมโนรา ประดิษฐานไว้ที่เกาะก้างปลา ส่วนความเป็นมาของวัดก้างปลา ที่ได้ชื่อว่าวัดก้างปลา เพราะในสมัยนั้นพื้นที่ตรงนี้เป็นเกาะ มีต้นไม้ชื่อว่าต้นก้างปลา ขึ้นอยู่จำนวนมาก ต่อมา ตาหมื่นแก้วและตาหมื่นวัง ซึ่งได้รับแต่งตั้งจากเจ้าเมืองนครในสมัยนั้น ให้เป็นผู้มาเก็บค่าส่วยภาษีจากประชาชนที่บ้านด่านใหญ่ เมื่อเก็บได้แล้วก็ให้เก็บไว้ที่บ้านฉาง ซึ่งสถานที่ทั้งสองนี้ก็ยังมีเรียกกันจนถึงณปัจจุบัน ตาหมื่นแก้ว ตาหมื่นวัง ทั้งสองคนเห็นว่าพื้นที่เกาะก้างปลาแห่งนี้ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คือ รูปพระแม่แก่ มีพระสงฆ์มาพักอยู่เสมอ จึงได้กันพื้นที่ที่เป็นเกาะก้างปลานี้ ไว้เป็นที่พักของพระสงฆ์และไว้เป็นที่ทำบุญของชาวบ้าน และได้สร้างเป็นวัดในเวลาต่อมา จึงได้ชื่อว่าวัดก้างปลา ซึ่งต่อมาถึงสมัยพระครูวิทิตธรรมโสพล พระมหาเลียบธรรมโม ได้มาเป็นเจ้าอาวาสวัดก้างปลา ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2505 และได้ทำการเคลื่อนย้ายรูปพระแก่ ท่านได้เจ็บป่วยลง โดยหาสาเหตุไม่ได้ แม้ไปหาหมอที่ไหน ก็ไม่พบสาเหตุของอาการป่วย ท่านคิดขึ้นมาได้ว่า น่าจะมาจากการเคลื่อนย้ายรูปพระแก่เป็นแน่จริง ได้ทำการบนบานศาลกล่าวขึ้น และก็หายจากอาพาธ และได้ทำการย้ายรูปพระแก่มาไว้ที่เดิม ได้จัดสร้างวิหารขึ้นมาใหม่ โดยประดิษฐานรูปพระแก่ไว้ภายใน ที่เรียกกันไปหลายชื่อ ก็เพราะสาเหตุดังนี้ แม่แก่ เรียกตามสมัยโบราณ เพราะเมื่อมีคนบนบานศาลกล่าว ขอพรเมื่อได้สำเร็จ ดังสมปรารถนาก็เรียกตามความรู้สึกของตนเอง ด้วยความเคารพ ว่าแม่แก่ แม่เฒ่า เพราะอยู่มานาน ไม่มีใครรู้จักชื่อ พระแก่ เรียกว่าพระแก่ เพราะชาวบ้านมีความรู้สึกว่า ท่านเป็นผู้ทรงศีลทรงธรรม มีความบริสุทธิ์เช่นเดียวกับพระ เป็นที่พึ่งได้ในยามมีทุกข์จึงเรียกว่าพระแก่ หลวงพ่อแก่ที่เรียกว่าหลวงพ่อแก่นั้น เป็นชื่อที่เรียกกันในสมัยที่พระครูวิทิตธรรมโสพล พระมหาเลียบทิธรรมโม อดีตเจ้าอาวาสซึ่งเป็นพระที่เก่งในทางไสยศาสตร์ วิชาอาคม มีคนมาสักการะท่านมาก และก็ถามถึงเรื่อง พระแก่ แม่แก่ ท่านจึงสร้างวิหารและเขียนไว้ที่หน้าวิหารว่า วิหารหลวงพ่อแก่ เพราะให้เป็นสากล เป็นชื่อที่เรียกง่ายและเป็นคำพูดที่ไพเราะ คนสมัยปัจจุบันจึงเรียกว่าหลวงพ่อแก่กันทั่วหน้า ของแก้บนในสมัยก่อน ใช้เผือก มัน กล้วย ปิดทอง ถ้าบนหนักๆ แล้วสำเร็จ ส่วนใหญ่ก็จะถวายชุดมโนรา ปิดทอง ปัจจัยใส่ตู้ ส่วนปัจจุบันนั้นของแก้บนได้แก่ ประทัด บนบวช เครื่องแต่งกายมโนรา ประกอบด้วย เสิร์ช ชุดลูกปัด หางหงส์ เล็บ กำไล และปัจจัยใส่ตู้ ทั้งหมดนี้คือ ตำนานประวัติพระแม่แก่ พระแม่แก่วัดก้างปลา